สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผมผู้ติดตามรับชมช่อง YouTube รถไถมือ2 iTractor ครับผมสวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 เดือนมกราคม 2567 ครับผมวันนี้ครับก็ทางร้านเรา มีสินค้ามาอัปเดตครับผมเป็นรถไถยันมา35 แรงนะครับผมตัวนี้จะติดสติกเกอร์ 39 แรงนะครับผม ตัวนี้ครับผมเป็นรถไล่รถบ้านนะครับผมรถบ้านอุปกรณ์ก็จะมีดันดินหน้าให้ 1 ชิ้นนะครับผมมีแค่เฉพาะดันดินหน้านะผ่านหลังก็คือเจ้าของเขาเอาออกไปแล้วนะครับผมตัวนี้ครับรถคันนี้เคยผ่านการตรวจเช็คมาทำสีมาครับผมก็สภาพดี อย่างดี4เส้นครับเป็นพวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องยนต์3สูบ direct injection นะเป็นเกียร์ shuttle นะครับผม ก็จะมีแต่ดันดินหน้านะครับผม ก็มารีวิวให้ FC ได้ดูนะครับผมก็วันนี้ออกมาเดินสายหารถราคาเบาๆถูกๆมานำเสนออีกแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์Direct injection นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับผมตัวนี้ก็จะมีดันดินหน้านะครับผมดันดินหน้ารถก็เคยตรวจเช็คสภาพมาแล้วสีสันสวยงามครับผมสีสันสวยงามก็เครื่องเกียร์ก็ถือว่าโอเคผ่าน ก็จะมีระบบ เครื่องยนต์กับก็จะมีเขกแป๊ดนิดนึงครับผมดังแป๊ดแป๊ดนิดนึงครับ ก็น่าจะทำปั๊มมาครับผมทำปั๊มมาให้มันแรงขึ้นนะครับผม กับตัวนี้ก็ยางหลังดียางหน้าดีนะครับผมยางหลังสวยหน้าสวยใช้งานยาวๆชุด DPTO ครับผมประมาณนี้สวยอยู่ครับผมท่อนท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับตัวนี้ไม่มีรั่วซึม ก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกขาดบ้างครับผมนี่ครับก็ขายตามสภาพครับผมมารีวิวขายตามสภาพให้ FC อีกทีนะครับผม ก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกขาดไม่เต็มต้องปกติต้องเต็มนะครับผม ครับ ก็ราคาไม่แพงครับอุปกรณ์ดันดินหน้าตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับผมมีเล่มทะเบียนให้แต่โอนไม่ได้ครับเนื่องจากเจ้าของเดิมเสียชีวิตนะครับผม แต่มีเล่มทะเบียนให้ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection แบตเตอรี่ใหม่เลยครับผมเป็นแบตเตอรี่ใหม่ นะครับผม ก็ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับผมขึ้นลงปกติใช้งานปกติระบบน้ำความร้อนอะไรปกตินะครับผม สีนี่ก็คือสวยนะครับสีสวยอยู่นะครับผมไฟตาไม่แน่ใจออกหรือเปล่านะครับผมมาดูพร้อมกันผมก็เพิ่งมาดูนี่แหละครับ ไฟเลี้ยวเรียบร้อยครับ ไม่ออกครับไฟเลี้ยวไม่ออกแต่ระบบออกระบบสัญญาณอะไรครบ แต่ดัง ระบบไฟตาสำคัญ ออกหนึ่งข้างอีกฝั่งนึงหลอดขาดนะครับ ระบบไฟตาเบาะดีเบาะดีหลังคาเปลี่ยนใหม่ครับหลังคาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเช็คระบบไฟแป๊บนึงครับว่าออกไหม หลอดไฟน่าจะขาดนะครับผมตัวนี้ หลอดไฟน่าจะขาดออกแค่หลอดเดียวนะครับผมแจ้งสว่างเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับผมเป็นระบบเกียร์ shuttle PTO อะไรทำงานได้ปกติครับรถทำสีมาแล้ว ครับรถผ่านตรวจเช็คสภาพมาแล้วนะครับผมก็ตามสภาพนะครับผมตามสภาพเครื่องเกียร์ดี ครับน็อตล้อ น็อตรถหน้าก็ยังใหม่ๆเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนใหม่ ล้อหลังดียางสภาพ 80% ใช้งานได้ยาวๆจุดดันดินหน้าก็ยังสวยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีแต่ใบดันดินหน้านะครับผมใบดันดินหน้า ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ ก็จะส่งฟรี200กิโลแรกนะครับผมจะส่งฟรี200กิโลแรก ครับผมถ้า FC อยากทดลองขับขี่ก็มาดูรถก่อนนะครับผมมาดูรถก่อนนะครับผมเพราะว่าทำไมต้องว่ามาดูรถก่อนครับเพราะตัวนี้เราขายตามสภาพนะครับผมเพื่อความมั่นใจและตัดสินใจในการซื้อนะครับผมว่ารถคันนี้เหมาะกับท่านที่จะเอาไปใช้งานหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเนื่องจากรถมันไม่มีรับประกันนะครับผมมันไม่ใช่รถร้านนะครับเป็นรถชาวบ้านรีวิวขายนะครับผม ครับก็มาทดลองก่อนหรือว่าท่านใดที่สนใจก็ให้จะให้ทดลองตรงไหนไม่สะดวกมาจะดูคลิปดูอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามดูได้ครับผมที่เบอร์ 0612244030 ครับ 0612244030 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ รีวิว การทำงานให้ดูนะผมว่า เป็นยังไงนะผมระบบไฮดรอลิกเป็นยังไงนะผม เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะเป็นเครื่อง direct นะครับผมตัวนี้ สตาร์ททีเดียวติดเลย ครับ ระบบไฮดรอลิกก็ปกติครับ เร็ว ครับ ระบบหางหลังขึ้นลงปกติ ระบบ PTO ทำงานปกตินะครับผม ก็ถือว่าเครื่องดังดีครับผม เจ๋วเลยครับผม ไฟตาออก เดี๋ยวจะมาอัปเดตการทำงานการเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ดันดินทดสอบกำลังรถดูครับผม ครับตัวนี้หลังจากทดสอบระบบนะผมก็เครื่องถือว่าโอเคกำลังดีนะผมก็ควันไม่ขาวกำลังอะไรก็รอบยังจัดนะครับผมตัวนี้รอบยังจัดนะครับผมราคานะครับผม 115,000 บาทนะครับผมจะส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับผม FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามดูครับผม 0612244030 ครับ 0612244030 นะครับผมหรือว่า FC ท่านใดอยากได้ผ่านเพิ่มก็โทรติดต่อสอบถามดูได้ครับผมผมจัดสรรหาให้ได้ครับผมก็หาดูได้ครับ ไปหาดูให้หรือว่า FC มีที่แหล่งที่เอาก็ไปหาดูเอาได้ครับผมตัวนี้เราก็ขายตามสภาพตัวใบดันเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม115000 บาทนะครับผมจะส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับผมเครื่องยนต์กำลังแจ๋วๆเหลือๆครับผมก็พร้อมใช้งานนะครับผม ครับ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาดูได้นะครับผม 0612244030 ครับก็มาดูรถได้ที่อำเภอหนองกรุงศรีครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามมาดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผม FC ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยครับผมถ้าท่านใดอยากไม่พลาดรถราคาถูกๆคลิปใหม่ๆก็กดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้ถ้าเราได้รถใหม่ราคาเบาๆถูกๆมาอัปเดตก็คลิปจะเด้งโชว์ให้ท่านได้รับชมนะครับผมถ้าไม่ได้กดติดตามไว้ก็คลิปจะขึ้นช้าหน่อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ